นวัตกรรมนวดมดลูกป้องกันภัย พี พี เอช ที่มาและความสำคัญ ภาวะตกเลือดหลังคลอดในปัจจุบัน เป็นภาวะแทรกซ้อนหลังคลอดที่พบมากที่สุด และเป็นสาเหตุการตายของมารดาทั่วโลกถึงร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง ส่วนในประเทศไทยพบว่าสาเหตุการตายส่วนใหญ่ของมารดาหลังคลอด มาจากภาวะตกเลือดหลังคลอด โดยพบสาเหตุของภาวะตกเลือดหลังคลอดที่สำคัญ และพบบ่อยได้แก่ การหดรัดตัวของมดลูกไม่ดี ร้อยละเจ็ดสิบของภาวะตกเลือดหลังคลอด ได้แก่ กล้ามเนื้อมดลูกยืดขยายมากเกินไป การตั้งครรภ์แฝด ทารกตัวโต การคลอดล่าช้า และการใช้ยาเทอร์บูทาลินในช่วงเจ็บครรภ์คลอด ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เป็นสาเหตุทำให้มดลูกหดตัวไม่ดี เนื่องจากกล้ามเนื้อมดลูกยืดขยายมากกว่าปกติ หรือกล้ามเนื้อมดลูกอ่อนล้าจากการยืดขยายในระยะคลอดเป็นเวลานาน มีปัจจัยเสี่ยงได้แก่ การหดกลับของกล้ามเนื้อมดลูกไม่ดี และหลอดเลือดบริเวณรอยแผลตรงที่รกเคยเกาะตัว หากมารดามีภาวะการตกเลือดหลังคลอดนะคะ จะส่งผลให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ไม่มีน้ำนมเลี้ยงดูบุตร เนื่องจากขนาดเสียเลือดมากอาจมีความดันโลหิตต่ำ ทำให้มีเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนที่ควบคุมการสร้างน้ำนมไม่เพียงพอค่ะ ส่งผลให้เกิดไตวาย เลือดไม่แข็งตัว และอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงเห็นความสำคัญของภาวะตกเลือดหลังคลอด จึงได้จัดทำนวัตกรรมช่วยสอนการนวดมดลูกอย่างถูกวิธี ซึ่งจะช่วยให้มารดาหลังคลอดนวดคลึงบริเวณมดลูกได้ถูกต้อง ด้วยแรงที่เหมาะสมและถูกวิธี เพื่อให้มดลูกหดรัดตัวและป้องกันภาวะตกเลือด มดลูกก็จะเข้าอู่ได้เร็วขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะตกเลือดหลังคลอด สอง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับการนวดคลึงมดลูกหลังคลอด สาม เพื่อให้นักศึกษามีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการจัดทำนวัตกรรมในการป้องกันภาวะตกเลือดหลังคลอดค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ได้วางแผนการสร้างนวัตกรรมในรูปแบบของ Mind Mapping นะคะ ก่อนที่จะนำไปทำจริงค่ะ แล้วก็จะมีการออกแบบนวัตกรรมนะคะ เมื่อออกแบบเสร็จแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ หนึ่ง ฟุตสวิตช์ สอง ไพลอตแลมป์ สาม หุ่นจำลองผู้หญิงนะคะ สี่ ซิลิโคนแผ่น ห้า กรรไกร หก คัตเตอร์ เจ็ด บัดกรี แล้วก็ขี้ผึ้ง แปด เทปกาว เก้า กาวร้อน ปืนกาว สิบ ฟองน้ำ สิบเอ็ด สายไฟ สิบสอง ยางซิลิโคนค่ะ สิบสาม ไม้อัด สิบสี่ ปากกา สิบห้า ดินสอ สิบหก หัวปลั๊กไฟค่ะ ขั้นตอนการทำนวัตกรรม หนึ่ง เจาะบริเวณใต้สะดือของหุ่นจำลอง แล้วตัดครึ่งหนึ่งของหุ่นจำลอง สอง นำยางซิลิโคนใส่ขวดพลาสติกที่ตัดครึ่ง สาม จากนั้นนำตัวเร่งยางซิลิโคนผสมกับยางซิลิโคนในสัดส่วน หนึ่งต่อสอง สี่ ผสมให้เข้ากันค่ะ ห้า นำซิลิโคนที่ผสมกันเสร็จแล้วมาเทลงบนพลาสติกแล้วรอจนซิลิโคนแห้งค่ะ หก เมื่อซิลิโคนแห้งให้ค่อยๆดึงออกจากพลาสติกจะได้ซิลิโคนตามภาพค่ะ เจ็ด ต่อสายไฟกับฟุตสวิตช์และ pilot lamp เข้าด้วยกันค่ะ แปด ตัดฟองน้ำให้ขนาดพอดีกับหน้าท้องของหุ่นจำลองที่เราเตรียมไว้ เก้า เจาะบริเวณสะดือของหุ่นเพื่อที่จะใส่ pilot lamp ค่ะ สิบ นำส่วนของไฟที่ประกอบแล้วนะคะ มาติดกับไม้อัดโดยใช้กาวร้อน สิบเอ็ด นำแผ่นซิลิโคนที่ได้มาติดใต้หุ่นจำลองค่ะ สิบสอง เมื่อติดซิลิโคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ติดเทปกาวทับซิลิโคนอีกรอบเพื่อให้ติดแน่นขึ้นค่ะ สิบสาม ใส่ฟองน้ำเข้าไปด้านใน และเราจะนำหุ่นจำลองไปติดกับแผ่นไม้อัดโดยใช้กาวร้อนค่ะ สิบสี่ ตกแต่งนวัตกรรมให้ดูสวยงามและพร้อมใช้งานค่ะ วิธีใช้นวัตกรรม นำนวัตกรรมการนวดมดลูกป้องกันภัย พี พี เอช ไปเสียบปลั๊กค่ะ ขั้นตอนการนวดคลึงนะคะ ใช้มือข้างที่ถนัดงุ้มมือเป็นรูปตัว ซี วางบริเวณยอดมดลูกในแนวระดับสะดือหรือต่ำกว่าสะดือเล็กน้อย โดยคลึงเบาๆด้วยปลายนิ้ว วนไปทางเดียวกันเป็นวงกลมด้วยน้ำหนักมือพอประมาณ จนกว่ามดลูกจะหดรัดตัวดีกลมแข็ง ก็จะสามารถป้องกันการตกเลือดหลังคลอดได้ เมื่อคลึงอาจมีอาการปวดท้องคล้ายปวดประจำเดือน หากนวดถูกวิธีและลงน้ำหนักมือพอประมาณ ก็จะแสดงไฟสัญญาณสีเขียวขึ้น เมื่อใช้งานเสร็จถอดปลั๊กและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ประโยชน์ของการนวดคลึงมดลูก ช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อภาวะตกเลือดหลังคลอด โดยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำนวัตกรรม หนึ่ง ได้ชิ้นงานนวัตกรรมทางการพยาบาล เพื่อนำไปใช้เป็นนวัตกรรมในมารดาระยะหลังคลอด ได้ให้ใช้เกิดประโยชน์ค่ะ สอง ช่วยให้นักศึกษาเรียนรู้วิธีการนวดคลึงมดลูกอย่างถูกต้อง สาม ช่วยให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับการจัดทำนวัตกรรม และเป็นแนวทางในการปรับใช้กับมารดาหลังคลอด ได้นวดมดลูกอย่างถูกวิธีและใช้แรงในการนวดอย่างเหมาะสม สี่ ช่วยให้นักศึกษาเรียนรู้กระบวนการจัดทำนวัตกรรม ห้า ช่วยให้นักศึกษาเรียนรู้การทำงานกลุ่มและบทบาทของสมาชิกกลุ่มค่ะ